แล้ว
ทำไมเขาดื้อเหรอ
เงินเงินพี่คิดไปแล้วนะพี่
จ่ายจ่าย
ใช่ปะ
เรียกว่าเล่าดิ
ก็ก็ขาย
ยืนหนังดิยืนหนังดิเขาสู้ยืนหนังดิยืนหนัง
ก็บอกว่าให้ให้มาคุยแล้วที่กระดาษกลางเขาก็ยังไม่มา
ฮัลโหลครับทำไมน้องผมเรียกมาแล้วทำไมไม่มา
เรียกไปกระหลัดกลางใช่ไหมครับ เมื่อกี้
ใช่ครับใช่ใช่
คือคืองี้คือหนูอะโพสต์ขายราคาร้อน แล้วก็พี่ก็พี่อะบอกว่าพี่อะโทรมาเหมือนจะซื้อใช่ไหมหนูก็เลยนัดให้พี่มาที่เรเบลล่างสักพักหนึ่งอะพี่บอกให้ไปกระหลัดกลางหนูก็เลยจะเอาพี่หนูไปด้วยอะหนูไม่รู้มันมีอะไรหรือเปล่า กลัว
แต่แต่ว่าผมก็ไปบอกผมก็
ก็คือรู้ใช่ไหมว่าขายราคาร้อน
จะไปด้วยกันไหมทั้งสองคนเลย แต่เราก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ไปเนี่ย
บอกว่าเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวจะเอาพี่หนูไปด้วยนะ
เอยเอาไปที่แลนด์เลย
เออ
ไปไปที่แลนด์ดีกว่าไป
ไปอย่าไปหาที่แลนด์ครับเรียกเรียกหมด
ไม่ไม่งัดธนาคาร
ครับพี่พี่ครับ
ครับดิเดี๋ยวเรา
อันนี้คือเช็คชื่อ
ก็ได้
ไม่ก็คุยตรงนี้ก็ได้
รอนัดธนาคารก่อน
ไหนไหนใครอยากจ่ายเงินแก๊งตอนนี้มามา
ผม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 
หนึ่งหนึ่งเก้าสอง
เท่าไหร่พี่
สองล้าน ใครที่จ่ายไปแล้วก็ไม่ต้องจ่ายนะ
ว่าไงครับ
พี่โตเกียวผมเข้าใจถูกป่ะถ้าเกิดจ่ายสิ้นจ่ายของเดือนสิ้นเดือนนี้สองล้านคือเดือนหน้าไม่ต้องจ่ายถูกป่ะพี่
ถูกน้อง
โอเคพี่รู้
โลหานโลหานโลหาน
เยี่ยมว่ะเยี่ยม
โลหันแคปไว้ด้วยนะเผื่อพี่
ไปแล้วพี่ไปแล้ว
ปืนจุดเชลขึ้นปืนจุดเชลไป
ผม ประเทศ
ไปแรงกัน
ผมเข้าใจถูกใช่ไหมว่าของผมไม่ต้องจ่ายแล้ว
ก็มึง
ยังไม่ได้งัดธนาคารเลยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เอ้ยผมจ่ายแล้วพี่
บอสตั้มแล้ว
แต่คนคนใหม่ที่เข้ามาอะไรอ่ะเก็บให้หมดเลยนะรู้ปะ
ใช่เขารู้แล้วบอกน้องไปแล้วบอกให้ช่วยกันก่อนเดือนหน้าก็ไม่ต้องจ่าย
เปล่าเลยนะพี่
เกียร์เลขอะไร
ทีละคนนะมาหนึ่งหนึ่งเก้าสอง
อันนี้ของผมพี่
ไอแซนกับกบโอเคแซนสองล้านกบสองล้านโอเคฮัลโหลครับหมอเกตจะช่วยเท่าไหร่ครับเนี่ย
ที่โตเกียวเล่นอะไรครับ
เดี๋ยวช่วย
เลขเลขหนึ่งหนึ่งเก้าสอง
อะไรเพื่อนบอกลมและน้ำเงิน
สวย
สามสิบเอ็ม
เพื่อนบอกลมและลมและน้ำเงิน
ไอตอนหนึ่งล้านเหรอ
ก็จ่ายไปแล้วล้านหนึ่ง
โอเค
มันไปเลยเหรอ
ไปเฟกเฟกเฟก
อะไรไม่มึงรองัดธนาคารให้เสร็จก่อนดีค่อยไป
รอนะธนาคารกันดิ
เวลาส่งเงินพี่อยาก
ตั้มมันคุยได้มะ
เป็นหลักฐานตัวเองด้วยนะ
เอางี้อยู่อยู่ตรงนี้อยู่กับพี่ใครอยู่กับพี่โตเกียวก็อยู่นะตัวเองไอ้อยู่อยู่พี่โตเกียวสองสามคนก็ได้ แล้วก็ถ้ามีใครมาภายในสองนาทีนะดักแชทมานะปะที่เหลือไปไป
ไอชุนอยู่กับกู
เฟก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 
อ๋อ
ฮัลโหลฮัลโหล
มีอะไรบ้างขึ้นมา
หิวหิวกะเพราไข่ดาวอเล็กกินกะเพราจีเจ๊
เออปกติไม่ค่อยขู่ไม่ค่อยขู่
หาแปดแปดหิวกะเพราไข่ดาว
กัมมี่อยู่ไหมอ่ะกัมมี่อยู่ไหมกัมมี่อยู่ไหนอ่ะ
ขอกะเพราไข่ดาวหน่อยอยากกิน
มีใครเห็นในกัมไหมอ่ะ
เป่าอะไรแปดแปด
เจ้าเรื่องอยู่ไหนอะ
ทั้งชีวิตนี้
เดี๋ยวซัมเดี๋ยวซัมตามให้ครับเดี๋ยวซัมตามให้ซัมยังไม่รู้น้องอยู่ไหน
เออพี่เขาบ้าหัวส้มเหมือนกันเลยเนาะ
พี่ขออะไรเอาไม่ใช่เราเล่น
กะเพราแป๊บ
ฮัลโหลกามอยู่ไหนอ่ะ อ้าว
ข้าวเพื่อนข้าว
ไหนแฟนไหน
ไอ้ ฮัลโหลครับแถวนี้มีชุดกางเกงนั้นด้วยรีวายอยากกลับไปใส่น่ะ
ฮะ
อะไรครับ
มามาเลยครับพี่วายมาเลยค่ะตอนนั้นเขาก็คุยกันแล้วนะน้องที่เขาเรียกประชุมมาเขาเรียกประชุมแล้วเราก็คุยกันนะ
เล็กด้วย
ไม่ประชุมกันเองอ่ะ
แหลมตลอดเลย
เอาเอาเขามาตรงนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับรอแป๊บนึงนะครับน้องกำลังมาแค่นี้กันนะ กำ
ดูทรงแล้วน่าจะครึ่งราคาของไซเลนเดอร์จบที่นี้
แดงมาว่ะ มีแบบสตอรี่
ได้ได้ โลโลโลเบลเบล
เอาไงดีครับ อันนี้น่าจะรู้เรื่องอะไรใช่ไหม
อ๋อครับคุณตั้ม
หนูขายต่ำกว่าเรทเหรอ
อ่ะโอเคพี่เข้าใจแหละคือน้องน้องขายน้องขายราคาต่ำกว่าที่เราเคยคุยกันไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับซัมซัมเพิ่งรู้ เมื่อกี้เลยครับขอขอโทษด้วยนะคะขอโทษด้วยนะคะอันนี้แบบ
คือตอนพี่เกตพี่เกตตอนที่เราประชุมกันตอนนั้น SMD หญิงล้วนมีแล้วใช่ไหม
มีค่ะมีค่ะซัมไปประชุม
อ่าแล้วแล้วที่นี่รู้ใช่ไหมครับว่าตอนที่ตอนที่ตอนที่คุมราคาปืนเนี่ยมีไม่ได้มีแค่ผมที่เป็นคน เป็นเป็นเป็นหัวเรื่องนี้
ครับใช่ครับใช่
อ่าเป็นเป็นผมกับเป็น Diamond Head กับ SMD ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
อ่าแล้วทีเนี้ยทำไม SMD หญิงล้วน มันมันมันเกิดอะไรแบบนี้ได้ไงครับ
มัน น่าจะผิดที่ซัมเองค่ะแบบ ซัมน่าจะ ประกาศแบบไม่ทั่วถึงอ่ะอันนี้น่าจะเป็นที่ซัมค่ะเป็นที่ซัมเอง ขอโทษด้วยนะคะแบบมีมีอะไรที่แบบ พอจะทำให้ให้ได้ไหมคะพอดี มันผิดที่ซัมเองแหละที่ซัมไม่ได้คุยกับน้องให้มันเรียบร้อยอ่ะ
งั้นเอาเป็นครึ่งหนึ่งของราคาที่ขายครับ
นั่นไง
ครึ่งหนึ่งของราคาที่ขาย
ที่ที่ที่ตั้งไว้อะพี่
ไอ้กำตั้งไว้เท่าไหร่นะ สิบสี่จุด
ไม่ไม่ที่เราตั้งไว้ดิ
นั่นแหละครับเอาครึ่งหนึ่งของราคาตรงนั้นมา
ได้ค่ะแต่เออซัมขอเวลาหน่อยได้ไหมคะพอดีตอนนี้ยังแบบไม่มีเงินเลยอะค่ะแต่ว่าให้ได้แน่นอนกำหนดเวลาให้ทำก็ได้
คุณเป็นดีเอาไงดี
แล้วแล้วแต่บอสแล้ว
เป็นดิ
คือ ไม่มีเงินจริงเหรอครับ
ซัมขอแป๊บนึงนะคะซัมขอคิดเครื่องคิดเลขแป๊บนึง
ได้ครับได้
มันเท่าไหร่นะพี่มันเท่าไหร่นะ อ๋อ เจ็ดล้านสองแสนห้าหมื่นเนาะ เฮ้ยถ้าอย่างนั้นก็ไอพีทอยู่ปะ อ๋อคุณตั้มคะได้ได้ค่ะเออขอโทษครับเออได้ค่ะแต่ว่าคนเก็บตังค์ยังยังไม่เข้ามาถ้าเข้ามาเดี๋ยวซัมเอามาให้ได้ไหมคะ
คุณเฟรดีเอาไงดี
มันนานไหมครับ
ก็ไม่เกินดีเนี่ย
ได้ค่ะได้ไม่ไม่เกินไม่เกินดีนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวให้เขาต่อต่อเข้ามาค่ะ
เอางี้ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดต่อเรื่องเวลาคุยกับคุณเฟรดีเลยครับ
โอเคก็คือถ้าไม่ให้เกินรีนี้ถ้าเกินรีนี้ต้องคุยกับคุณคุณอะไรนะ
คุณเฟรดีคุณเฟรดีคุณเฟรดีด้านหน้าเลย
เฟรนดี
คุณเฟรนดีไปแปดเดือน
เป็นเชนครับคุณเป็นเด็ก
คุณไปดิด้านหน้าเลยครับพี่
ครับ ได้ครับได้ครับ
ฮัลโหลครับคุณเฟรดีชาวติ้งนะครับคุณเฟรดี
ขอขอเบอร์คุณเฟรนดีไว้ไว้หน่อยได้ไหมคะ
คุณเฟรดีไม่ได้ให้ไปจีบนะครับ
ใช่ได้ค่ะขอไว้เผื่อแบบเผื่อมีปัญหาจะได้คุยได้ไหมคะ
ห้าหนึ่ง
คุณเฟรดีออกให้ด้วยนะกูดูทรง
ฮัลโหลฮัลโหลครับเราแล้วเราไปอยากอะไรไปอยากฟังอะไรเขาขนาดนั้นนะครับ
เป็นดีวงไม้เว้ย
คุณเฟรดีครับชาวติ้งครับ
เขาด้วยห้าเอ็มนะดูทรงละ
ฮะ
เบอร์เบอร์อะไรนะคะเบอร์อะไรนะ
ห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ
ห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดใช่ไหมคะ
ฮัลโหลครับคุณเฟรดีปกติไม่ค่อยคุยกับผู้หญิงอย่าอย่าอย่ายิ้มครับเก็บอาการหน่อย
อันอันนี้ใช่ไหมคะอันนี้ใช่ไหม ห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ด
ตัวอะไรอ่ะ
คุณเฟรดีโอเคง่ายจังครับปกติตอนคุยกับนมผงไม่ใช่อย่างนี้นะคุณเฟรดี
เป็นดีเสียงสองป่ะเนี่ย
ฮัลโหลคุณเฟรดี คุณได้ยินผมไหมเนี่ย
กำลังโหลพิมพ์อะไรกันนะคุณเป็น
พี่เราไปธนาคารกันปะ
โดนเหรอ
ไม่ไม่รู้
อันนี้ส่งจำให้เบอร์ถูกถูกถูกแล้วใช่ไหมคะ
เอางี้ก็ได้ฟาร์มเดี๋ยวถ้าจะได้ตังก็เอามาให้พี่กับพี่โตเกียวก็ได้ครับ
อ๋อโอเคได้
แล้วเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้คุณเฟรนดิเขาว่าไงครับ
คุณเฟรดิเขา
เดี๋ยวออกให้
เขาบอกว่าครับค่ะ
อ๋อแค่นั้นใช่ไหม
คือไอ้ไอ้งี้งี้ผมผมมีเรื่องจะบอกอย่างหนึ่งที่สำคัญกว่านี้ก็คือถ้าถ้ามีปัญหาอะไรหรือติดอะไรแก๊งไหนต้องมาบอกคุณเป็นดีก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ อ๋อ
คือ
ได้ค่ะได้
ถ้าเกิดอนาคตอ่ะเอ่อ SMD หญิงล้วนไปตีกับใครแล้วคุณเป็นดีไม่รู้ก่อนหรืออะไรเงี้ยถือว่าไม่ให้เกียรติกันนะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะ
ก็คือสมมติว่าถ้าถ้าถ้าจะมีอะไรต้องติดต่อผ่านคุณเฟ
ใช่ครับ
นดิใช่ไหมเฟนดิ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่จะไปตบตีใครก็ต้องผ่านเป็นดีครับ
ได้ครับได้ครับ
เอา
โอเคครับ
แล้วก็เมมเบอร์ไว้ด้วยครับเฟนดินามสกุลอะไรนะน้อง
ใช่ไหม
เป็นดีน็อตเลย
ตะกด
กดให้หน่อยได้ไหมคะ
เป็นดีตะกนเอ็ก
ตระกูลเอ็ก
เป็นดีก็บอกไปดิ F ฟิตอะ
มันเขินใหญ่เลยเป็นไรของมันเนี่ยเฮ้ย โอเคปะนั่นก็ก่อนรีเนาะ
ได้ค่ะขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวซัมกำชับน้องอีกทีนึงขอโทษด้วยนะคะ
ครับ ผมเขาก็โดนไปไงเหมือนกัน
ฮัลโหลมีอะไรกันอ่ะพี่
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลครับพี่เป็นดิมีอะไร
โอ้โห พี่สามเจ็ดล้าน
โกอยู่ไหนโก
ฮัลโหลโหลโหลไปธนาคาร
เป็นบทเรียนของแก๊งอาจจะเป็นความผิดพี่เองนะ
ไปไปธนาคารก่อน
คุยเอ้ยคุยง่ายเกินแม่งไม่หนุกเลย
บอลบอลบอลรีว่าส่งไปธนาคารก่อนบอล
ยังไงเนี่ย
คุณเป็นดิคุณแม่งปิง
เป็นดีเสียทรงเกิน
โอ้ยเป็นดีเสียงสองใส่เขาอ่ะรู้เลย
เป็นดีไม่เชาติ้งไม่อะไรเลยคืออะไรอ่ะ
ต้องแทงกันไปแล้วเนาะ
เฮียเป็นดีด่วนเลย
กลับมาแล้ว
ไม่ไม่โง่อ่ะ
เฮียใบจีเป็นดีใบจีใบก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจ่ายให้ประมาณเจ็ดล้านเจ็ดครึ่งหนึ่งของราคาที่โป๊ยขายอ่ะเจ็ดจุดเจ็ดจุดสองห้า
ผมจับมาได้ผมได้ได้
เอาสองห้าไงพี่
เจ็ดล้านสองแสนห้าหมื่น
ไอ้รีวายเดี๋ยวกูไปตีเฟรม
ห้าหมื่นอ่ะ
แตงนั้นนั้นให้ให้ค่าจับไปได้สองแสนห้าหมื่นแล้วกันให้มันไปใครจับได้ก็ให้มันไปเออให้มันไป
ใครจับใครจับได้คืออะไร
โหลดไปจับด้วยกันไม่ใช่เหรอพี่ระวายคนห้าหมื่นปะ
ครับมามาคนเดียวนะ
เฮ้ยรีวายกูด้วยห้าหมื่นเพื่อนมึงรวยมึงก็ต้องแบ่งกันรวยเลย
พี่เมาเหอะช่วยมันมันโดนเยอะ
ไม่มึงอ่ะมึงอ่ะปล้น
ฮัลโหลฮัลโหล
กินแซ่บตอนสตอรี่เยอะแล้วไอ้เหี้ยแบ่งให้เพื่อนบ้างเหอะ
อุ้ยตีไหมอ่ะ
ให้หมีเมาเถอะมันตีเอ็มเกดูสองที
ฟิกฟิกเดี๋ยว
ย้ำย้ำทำไม
ฟิกเดี๋ยวตอนเที่ยงไปตื่นมางานร้านต่อมาฟิก
ผมรู้แล้ว
ไม่งานแล้วไอ้เหี้ย
สามสิบเอ็ม
ไม่เป็นไรเมา
หมดมูดแล้วงัดอ่ะ
เต้เขาให้ให้ดังคีไปอีกยี่สิบ
ตอนตอนไปเอาเราเอาเท่านมผงก็ได้นะพี่
คลิกเดียว
อะไรนะ
ทีเดียวไม่ใช่
ตอนตอนไปเอาเราไปเอาเท่าเท่าเท่านมผง
รู้พี่ติดมายังเนี่ย
ตีทีเดียวไม่ใช่
ตัดสินใจไปแล้วไม่เป็นไรหรอกตั้มมันอย่าไปเปลี่ยนเลยเชื่อพี่
หิว
พี่
เสียงหิวหิวนั่นแหละ
ไม่อยู่
ช่วงนี้ร้อนเงิน
เสียงเสียงหิวหิวนะคุณเกล
เงินประมูล
ฮัลโหลพี่โตเกียวพี่โตเกียว
พี่โตเกียว
พี่โตเกียว
ครับ
ฝากชื่อนะไปละ
น้องทำไม่เห็นต่อไปคนอื่นมัน
ไปละไปละไป